สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ปิดฉากขั้วลุง อนุทินลบอดีตเนวิน ซื้ออนาคตนายใหญ่ เบื้องลึกสลายขั้วลุง อนุทินควงครูใหญ่เนวินรีเทิร์นบ้านเก่า นายใหญ่แอบซ่อนแผนขั้ว 212 ก่อนจะเดินทางมาถึงฮ่องกง เปิดตัวขั้วใหม่ก็คือบทจบขั้ว 188 จับตาปฏิบัติการเอาคืนของลุงบ้านป่ารอยต่อเกมนี้ยังยืดเยื้ออะไรก็เกิดขึ้นได้ ฉากดิวรักการเมืองบทใหม่ อนุทินชาญวีรกูลนำทีมภูมิใจไทย ร่วมกับแกนนำเพื่อไทย แถลงข่าวพันธมิตรขั้ว 212 เสียง ซึ่งจะเป็นเสียงตั้งต้นที่จะนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลสมานฉันท์ในหมู่แกนนำพรรคสีน้ำเงินรู้อยู่แล้วว่า เพื่อไทยภูมิใจไทยปิดดีล 212 เสียง มาตั้งแต่ก่อนช่วงที่ทักษิณชินวัตรจะมาตั้งฐานบัญชาการที่ฮ่องกง ดังนั้นตัวแทนค่ายบุรีรัมย์จึงไม่ได้เดินทางไปฮ่องกง และผู้ที่ไปพบคนแดนไกลส่วนใหญ่ก็เป็นพรรคและกลุ่มที่อยากเข้าร่วมงานด้วย แต่นายใหญ่ยังไม่เคาะ จริงๆแล้ววันที่ 3 สิงหาคมนี้แกนนำเพื่อไทยภูมิใจไทย ก็ต้องเตรียมแถลงข่าวขั้วใหม่ 212 เสียง บังเอิญเจอโรคเลื่อนกระทันหัน แกนนำเพื่อไทยจึงเลื่อนงานแถลงข่าวออกไปก่อน ทำไมนายใหญ่ต้องจับขั้วกับภูมิใจไทย คำตอบคือ ค่ายสีน้ำเงินไม่ใช่พรรคลุง และครูใหญ่บุรีรัมย์ก็มีเครือข่ายอยู่ในสภาสูงจำนวนหนึ่ง ลึกๆแล้ว นักเลือกตั้งในค่ายภูมิใจไทย ก็อยากรีเซ็ตการเมือง ผ่านการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ และปิดสวิตช์ยุค3ป.จึงหันมาร่วมมือกับเพื่อไทย รักเราไม่เก่าเลย ปีที่แล้วทักษิณหรือโทนี่วูดซัมวิจารณ์การทำงานของอนุทินชาญวีรกูลในฐานะรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แต่เมื่อนักข่าวถามถึงเรื่องทักษิณวิจารณ์แรงๆ อนุทินตอบว่าท่านทักษิณชินวัตรเป็นอดีตผู้บังคับบัญชา มีบุญคุณกับผมมาก จึงไม่ขอกล่าวถึง แต่เคารพท่านตลอด ครั้งหนึ่งเสี่ยหนูเคยโชว์ห้องทำงานบนอาคารชิโนไทยทาวเวอร์ ยังมีภาพทักษิณนายเก่าติดที่ผนังห้องทำงาน ช่วงรัฐบาลคสช.อนุทินก็เก็บตัวเงียบ เวลานั้นยังมีข่าวว่าเขาดอดเดินทางไปต่างประเทศเพื่อพบนายใหญ่ หรือผู้ใหญ่ที่ยังรักกันดีอยู่เสมอ ย้อนไปปี 2544 อนุทินได้เข้าเป็นสมาชิกพรรคไทยรักไทย และได้เป็นกรรมการที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม และช่วงปลายรัฐบาลทักษิณหนึ่ง เสี่ยหนูเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ก่อนจะโยกไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ แล้วกลับมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขอีกครั้งตอนปลายปี 2548 ปีที่แล้วอนุทินเคยตอบคำถามกรณีปมค้างคาใจระหว่างทักษิณชินวัตรกับเนวินชิดชอบ ผมว่าการเวลามันก็คนก็อายุมากขึ้น อะไรก็มากขึ้น แต่ก็ไม่มีอะไรกัน เท่าที่ผมทราบไม่มีการพบปะ ไม่มีการพูดคุยอะไรกัน นับหนึ่งครับนาย ระหว่างที่โทนี่วูดซัมหรือทักษิณพูดคุยผ่านรายการแคร์ทอล์กผ่านแอปพลิเคชัน Clubhouse เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับเนวิน โทนี่ตอบสั้นๆว่า คุณเนวินมี character ของตัวเอง ก็รู้จักกัน แต่การเมืองก็ทำให้เหินห่าง โทนี่ยังรำลึกความหลังสมัยผู้แทนช่วงปี 2512 ถึง 2514 เวลานั้น เลิศชินวัตร บิดาของทักษิณเป็นสสเชียงใหม่ และชัยชิดชอบ บิดาของเนวินเป็นสสบุรีรัมย์ ทั้งคู่ต่างเป็นสสอิสระจึงได้ร่วมงานกัน ผมเรียกพ่อเนวินว่าอา รู้จักพ่อเนวิน กำนันชัย ก่อนเจอเนวิน ตอนหลังมาก็ตอนที่อยู่พรรคไทยรักไทย ก็สนิทกันขยันขันแข็ง ปี 2544 ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนกำนันชัยและเนวินยังสังกัดพรรคชาติไทย ผ่านไปปีเศษ กำนันชัยจึงเอ่ยปากกับทักษิณว่า อาขอฝากลูกชายไปทำงานกับท่านนายกด้วยนะ เพียงไม่กี่ปีเนวินก็กลายเป็นขุนพลคู่บารมีของทักษิณก่อนจะถึงจุดเปลี่ยนในปี 2551 เมื่อเนวินแยกทางนายใหญ่ไปสร้างอาณาจักรของตัวเอง การเลือกตั้งปี 2566 ผู้สมัครสสเพื่อไทยในภาคอีสานพ่ายแพ้ภูมิใจไทยประมาณ 35 เขต นี่คือสัญญาณขาลง มนต์ทักษิณไม่ขลังเหมือนเก่า เหนืออื่นใดการเลือกตั้งอีก 4 ปีข้างหน้า คู่แข่งที่น่ากลัวของเพื่อไทยคือก้าวไกล หากได้ครูใหญ่เนวิน รีเทิร์นมาช่วยพรรคของนายใหญ่ ก็น่าจะต่อกรกับค่ายสีส้มได้สูสี ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ